ครอบครัวเขารับไม่ได้นะคะเกิดขึ้นในโรงเรียนมีคุณครูท่านหนึ่งค่ะทำอนาจารแล้วก็หื่นกับเด็กวัยสิบขวบซึ่งเรียนอยู่ชั้นป สี่ เท่านั้นเองยายเขาเลยรับไม่ได้จะเอาผิดปรากฏว่าพอไปถึงโรงเรียนครูหื่นท่านนี้ชิงลาออกไปก่อนแล้วค่ะ
เอ้าแล้วยังไงอ่ะ
เออ แล้วจะยังไงแต่ทีมข่าวเราตามต่อนะคะคุณผู้ชมนี่คือภาพถ่ายคู่เป็นลักษณะคือเอาเด็กมาอุ้มที่ตัก ครูไอซ์เป็นครูประจำชั้นกับหนูน้อยวัยสิบขวบเป็นเด็กผู้หญิงผู้เสียหายคาดว่าภาพเหล่านี้ครูเรียกน้องอุ้มมานั่งตักแบบแนบแน่น
อืม
ครอบครัวเขารับไม่ได้นะคะ
เนี่ยฮะภาพนี้เนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะเป็นครั้งที่สามละที่ทำแบบนี้ก่อนหน้านี้มันมีอีกสองครั้งด้วยกัน
ถูกต้องค่ะมีหลายภาพด้วยกันนะคะทั้งเกิดขึ้นในห้องเรียนในโรงเรียนคือลักษณะดูสนิทสนมอะค่ะเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์และภาพเหล่านี้ล่ะค่ะ
ครับ
เป็นหลักฐานที่ยายของน้องคือยายขนิฐาใช้เป็นหลักฐานมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนจังหวัดเชียงรายบอกว่าพี่สาวของยายที่เป็นคนดูแลหลานเนี่ยอยู่ที่บ้านพักในอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ท้องที่เกิดเหตุนะคะ คือเขาได้โทรศัพท์มาร้องเรียนบอกว่าหลานสาวตัวน้อยสิบขวบเนี่ยถูกครูไอซ์ซึ่งเป็นครูประจำชั้นอนาจารหวังจะล่วงละเมิดทางเพศมีความพยายามถึงสามครั้ง
ครับ
จำได้ว่าสองครั้งล่าสุดคือวันที่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบสองมีนาคมคือครูท่านเนี้ย ขอมาเยี่ยมเด็กถึงที่บ้านเลยนะคะตอนแรกเนี่ยครอบครัวก็คิดว่าเอ๊ะมันเล่นกับเด็กตามปกติหรือเปล่าแต่ด้วยความที่เขาเอะใจเนี่ยค่ะก็คือตอนแรกยังไม่เอะใจอะไรที่มาเล่นคิดว่าครูมาเยี่ยมลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
จนกระทั่งมารู้ภายหลังว่าเอ้าครูพยายามจะผลักเด็กเข้าไปในห้องน้ำของบ้านเพื่อที่จะอนาจารแบบนี้เจตนาไม่ดีละ
อืม
พี่สาวของเขาค่ะก็เลยพอเห็นพฤติกรรมแปลกๆแบบนี้เลยเข้าไปแจ้งความที่สภ.ชนแดนแต่มันไม่คืบหน้าก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเพราะเขาอยู่คนละที่คุณยายก็เลยติดต่อให้นักข่าวเชียงรายขอความช่วยเหลือดูแลเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คนบ้านนอกเราไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงแกก็โทรว่าจะให้ทำยังไงดีเลยบอกว่าพี่ต้องไปแจ้งความนะถ้าเรื่องนี้มันทำกับหลานเราได้แกก็ต้องไปทำกับคนอื่นในเมื่อเป็นครูทำได้ถึงขนาดนี้
แล้วแม่เขารู้เรื่องนี้อย่างไร
แม่รู้
ที่เขาไปทำนี่เขาไปทำในบ้านของ
แม่ก็ ที่บ้านเลยที่บ้านที่ยายเขาอยู่เลยเพราะว่าครูมาเที่ยวหาที่บ้าน
เขาบอกว่ากี่ครั้งนะ
เขาบอกว่าทำอย่างนี้มาสามครั้งละ
อืมอืม
เพราะว่าเด็กเข้าห้องน้ำพอครูมาขอห้องนะขอเข้าห้องน้ำพอเจอเด็กก็ผลักเด็กเข้าไป
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวเขาเห็นนะคะ
ครับ
มันไม่ชอบมาพากลรายการข่าวใหญ่เราตามต่อค่ะคุณผู้ชมต่อสายไปสอบถามเรื่องนี้ กับผอ.โรงเรียนพบว่าครูท่านนี้ชิงลาออกไปก่อนที่จะมีเรื่องฉาวนะคะ โดยผอ.โรงเรียนบอกว่าครูคนนี้เขาสอนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ที่ผ่านมาประวัติดีไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็เห็นว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ
อา
มีลูกมีเมียด้วย แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้ผอ.บอกว่าส่วนหนึ่งพอเห็นเป็นข่าวแบบนี้แค้นใจเหมือนกันนะคะทำไมถึงทำกับลูกศิษย์หลังจากเกิดเหตุผอ.จะตั้งทนายความเพื่อเอาผิดกับครูไอซ์ค่ะ แต่ครูไอซ์ดันชิงยื่นใบลาออกไปซะก่อนตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์แล้ว ก่อนที่จะเกิดเรื่องคือครอบครัวมาร้องในช่วงมีนาคม แต่ก็ชิงลาออกไปตอนกุมภาเลยทำให้ผอ.บอกว่าทำอะไรไม่ได้
ครับ อ๋อ
เพราะว่าไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาเขาแล้วค่ะ
อื้อฮือ
ลองไปปรึกษาทนายดูนะคะว่าทำยังไงดีเพราะเขายื่นใบลาออกก่อนหน้าแล้ว ถ้ายื่นหลังนี่เรายังมองได้ว่าเหตุเกิด
อืม
เหตุเกิดก่อน
อืม
แต่อันนี้ทนายเขาบอกว่า
ค่ะ
เราไม่มีมันพ้นอำนาจเราไปแล้วเราไม่สามารถไปลงโทษอะไรเขาได้เลยก็เลยต้องกลายเป็นว่าต้องให้เจ้าทุกข์ที่จะดำเนินเรื่องกล่าวโทษได้อย่างเดียวเราไม่เป็นเราไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาเขาแล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องไปคุยกับทางผู้ปกครองอยู่ว่าคือทางผู้ปกครองเขาก็กังวลเมื่อวานที่ไปคุยนะคะเขาก็
อ๋อ
มองว่ากลัวว่าเรื่องมันจะเหมือนกับช้าหรือเงียบในทำนองเนี้ยค่ะ
ตอนรับเข้ามาไม่ได้มีประวัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเขาก็อยู่มาหลายปีนะเขาก็ไม่ได้เพิ่งมาอยู่ยังก็ แค้นใจมากว่าทำไม เป็นครู
อืม
คิดแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่คิดว่าจะก่อเหตุลักษณะนี้
อืม ใช่ค่ะไม่คิดเลยค่ะทุกคนอึ้งหมดเขาเขามีครอบครัวแล้วด้วยมีลูกสาวด้วยเนี่ย
ค่ะแล้วอย่างนี
เรา
้
พูดไม่ออกเลย
จะมีเด็กคนอื่นที่เป็นเหยื่ออีกไหมคะหรือว่ายังไม่มีใครกล้าออกมาพูดเรายังไม่รู้ตรงข้อมูลตรงนี้
ตอนนี้ไม่ค่ะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเลยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบางคนตั้งคำถามนะดูข่าวนี้บอกว่าเอ๊ะครูเขาอาจจะเอ็นดูเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ถ้าฟังจากคำบอกของเด็กเด็กชี้เลยค่ะว่าครูผลักหนูมาทำนี้แล้วครูทำอย่างนั้นอย่างนี้ครอบครัวถึงมาเอาเรื่องเอาราวแล้วก็มาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะคะ
โอ้ ครับ นี่ครับอ้าวในมุมของเราเองก็เป็นห่วงนะว่าเอ้ยแล้วทีนี้จะตามตัวครูไอได้หรือเปล่าถ้าครูไอดูข่าวใหญ่อยู่นะครับและอยากจะชี้แจง
อืม อ่า
ติดต่อมาได้นะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับครูไอด้วยว่าเอ้ยมันไม่ได้จริงนะภาพที่เห็นเนี่ยเป็นแค่เอ้ย
อืม ความเอ็นดูหรือเปล่า
บางมุมบางช่วงหรือเปล่าหรือว่ายังไงชี้แจงได้นะครับ
อืม